kinjikidsclub ฝากกด subscribe ที่นี่นะคะ
สำหรับกติกาการเล่นเกม สัตว์ใดไม่เข้าพวกนั้นนะคะ คือให้น้องๆวงกลม ประเภทของสัตว์ที่แตกต่างจากข้ออื่นๆนะคะอ่ามีทั้งหมด สิบ ข้อด้วยกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย ข้อที่หนึ่ง สัตว์ใดที่ไม่เข้าพวก เฉลยข้อกอไก่ค่ะ เพราะม้าเป็นสัตว์บก ส่วนกุ้งกับปูเป็นสัตว์น้ำค่ะ ข้อที่สอง สัตว์ใดที่ไม่เข้าพวก เฉลยข้อกอไก่ค่ะ เพราะแมวบินไม่ได้ ส่วนนกและผึ้งบินได้ค่ะ ข้อที่สาม สัตว์ใดที่ไม่เข้าพวก คำตอบคือคอควายค่ะ กระต่าย เพราะกระต่ายไม่ใช่สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ส่วนกบและเขียดเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำค่ะ ข้อสี่ สัตว์ใดที่ไม่เข้าพวก คำตอบคือกอไก่ ผีเสื้อ เพราะผีเสื้อเป็นสัตว์ปีก ส่วนจระเข้และงูเป็นสัตว์เลื้อยคลานค่ะ ข้อที่ห้า สัตว์ใดที่ไม่เข้าพวก เฉลยข้อกอไก่ค่ะ จิงโจ้ เพราะจิงโจ้ไม่ใช่สัตว์ปีก ส่วนยุงและนกเป็นสัตว์ปีกค่ะ ข้อหก สัตว์ใดที่ไม่เข้าพวก เฉลยข้อคอควายค่ะ ช้าง เพราะช้างเป็นสัตว์บก ส่วนกอไก่คือม้าน้ำ และขอไข่แมงกระพรุนเป็นสัตว์น้ำค่ะ ข้อเจ็ด สัตว์ใดที่ไม่เข้าพวก เฉลยข้อกอไก่ค่ะ เพราะว่าปลาเป็นสัตว์น้ำ ส่วนสุนัขและสิงโตเป็นสัตว์บกค่ะ ข้อแปด สัตว์ใดที่ไม่เข้าพวก เฉลยขอไข่ค่ะ เสือ เพราะเสือเป็นสัตว์บก ส่วนกอไก่ปลาหมึก และคอควายปลาวาฬเป็นสัตว์น้ำค่ะ ข้อ เก้า สัตว์ใดที่ไม่เข้าพวก เฉลยกอไก่ ตั๊กแตนเป็นสัตว์ปีกค่ะ ส่วนยีราฟและลิงเป็นสัตว์บกค่ะ ข้อ สิบ สัตว์ใดที่ไม่เข้าพวก เฉลย คอควาย กระรอก เพราะกระรอกเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ส่วนหอยทากไม่ใช่ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ พอจะแยกแยะประเภทของสัตว์ออกแล้วใช่ไหม ว่าแบบไหนเป็นกลุ่มเดียวกันหรือไม่ใช่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย